โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมปริญครับ ช่อง prinandplai วันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในช่วงอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมา Reaction LODI X Next Idol รอบ Final นะครับ ก็คือเราอ่ะจะมาดูกันว่ารอบ Final อ่ะของแต่ละวงอ่ะเป็นยังไง ซึ่งผมอ่ะจะดูสดๆนะตอนนี้สามทุ่มยี่สิบสองนาที แล้วเดี๋ยวผมอ่ะจะตัดเฉพาะตอนที่ผมอ่ะ Reaction ซึ่งเราอ่ะมาดูส่งท้ายเพราะว่าจริงๆแล้วรายการ LODI X อ่ะเป็นรายการที่ทำให้ผมอ่ะ <laughs> ได้เข้ามาอยู่กับเกี่ยวกับวง idol นะ คือผมโดนเลสปินตกมา เออ แล้วก็ถึงแม้เลสปินจะไม่ได้เข้ามาแข่งรอบ final นะครับ แต่ว่าผมก็ให้เกียรติรายการนิดนึงในฐานะที่ผมได้เคยดูตอนนั้น แล้วก็ดูมาเรื่อยๆนะ แต่อาจจะไม่ได้ reaction อะไร แต่อันเนี้ยเป็นรอบ final เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละวงอ่ะเป็นยังไง เดี๋ยวระหว่างเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะรอแล้วเดี๋ยวถึงเวลาผมก็จะตัดมา ทำ reaction นะ คลิปนี้เราจะทำ reaction ทีเดียว สาม วงเลย เออ เราดูกันสดๆเลย แล้วมาดูกันว่าผมคิดยังไง โอเคนะ โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวยังไงผมตัดไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูตอนที่เขาเริ่มแข่งกันเลย โอเค เมื่อกี้นะ ระหว่างที่ดูระหว่างที่รอการแสดงของน้องๆทั้งสามวงนะ ก็คือกติกามันมีคร่าวๆก็คือเอ่อรอบนี้คนที่โหวตอ่ะคือคนดู ซึ่งโหวตกี่ครั้งก็ได้ แล้วก็คงน่าจะนับคะแนนที่สูงสุด ซึ่งเพลงที่เอามาใช้ของแต่ละวงอ่ะก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ท่าเต้นใหม่ที่ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน เออก็อยากลองดูนะว่าแต่ละวงพอแสดงแบบสดเหมือนเปิดตัวซิงเกิลด้วยอ่ะมันจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคน Violet Wink กำลังจะแสดงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันไป
ปรบมือดังๆให้กับ Violet Wink ครับ
อ่ามาแล้ว Violet Wink เดี๋ยวดูว่าเป็น ไง
Love me, love me, love me,
เพลงชื่อ Love Me นะ
love me, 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 boy.
โอ้มี
Feel me, feel me, feel me.
พร็อพในฉากด้วย
Look at me, my baby. Love me, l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 ove me. ตื่นขึ้นมาแต่งตัวให้สวย ใครมองตรงไหนฉันก็ต้องดูดี Look at me, look at me รู้บ้างไหมนะว่าที่ทำไปเพื่อใคร
โอ้
ให้ฉันได้บอกกับเธอ
ผมรู้สึกว่า inner แรงมากเลยอะ
That you are my one and only boy ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนแทบทนไม่ไหวหัวใจมันเริ่มสั่น Only me, only me
เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะตัดแบบเป็นไง
เธอยังไม่สนใจ แล้วห้ามไปแอบมองใครนะ Because you are mine ยอมวิ่งทุกวันให้ดูดี
อืม
ด้วยใจทั้งหมดที่ฉันมี I'm so pretty เดแรกของเราต้องเข้าที่
ต้องดูว่าเพลงจะมีบีทหนักๆไหมอ่ะเพื่อกระตุ้นคนดู
คือเธอเป็นวิตามินของหัวใจ
ตอนนี้ผมยังรู้สึกว่ามันเบา
Love me, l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 ove me,
เพลงก็สนุกดีนะ
love me, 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 feel me, feel me, feel me, kiss me, touch me, baby, kiss me, touch me, baby,
อื ม
Love me love me บอกฉันสิ รักฉันสิ สวยอย่างเงี้ยเธอต้องชอบดิ เข้ามาดิกอดฉันดิ
อืม
Only me come and take
ท่าเต้นก็ยังไม่เห็นอันไหนที่มันแบบยากมากนะตอนนี้เฮ้ยแอบผมรู้สึกว่ามีความไม่พร้อมกันนิดนึงไม่รู้ตื่นเปล่า
Love me, love me.
โอเคจังหวะเตะเขาเมื่อกี้ผมว่าดีนะ
Love me, love me. Whoa, yeah.
มีคนลงไม่ทัน
Love me, love me. เธอรู้ไหมที่ฉันทำไปทุกวันเฝ้าฝันนอนฝันว่าจะมีกันและกัน yeah อ่ะเพราะอย่างนั้นอย่าว่ากันเข้ามารักเข้ามาลองให้ได้สานความสัมพันธ์ Because you make my day and you lead my way No need no one else but so Peter lead me away นะเธอไม่ต้องมาลังเลตกหลุมรักตั้งนานแล้วมาเสียเวลานะ
ผมว่า คนที่ชื่ออัล ต้าเท่ มากอะ
baby Love me ต้อง love me รักแค่ฉันเท่านั้นห้ามไปรักใคร Feel me hug me รู้สึกไหมฉันรักเธอมากแค่ไหน Kiss me touch me สวยแบบนี้ไม่ต้องไปหาที่ใคร Baby oh baby ไม่ว่ายังไงจะไม่ปล่อยเธอไป ยอมมีทุกวันให้ดูดี Hey hey
เพลง
ด้วยใจทั้งหมดที่ฉันมี
อืม
I'm so pretty ความรักของเราต้องเข้า
ผมรู้สึกว่าเพลงมันไม่ค่อยติดอะหูยังไงไม่รู้นะ
มินของหัวใจ Love me love me Love me love me love me
แต่ท่อนเนี้ยนิดนึงแต่แบบไม่ได้ติดขนาดนั้นอะ
Feel me feel me feel me Kiss me touch me
อุ้ย
Kiss me
หูไดไอซ์ทำลายมากเลยบังหมดเลยอะเมื่อกี้
รักฉันสิ สวยอย่างเงี้ยเธอต้องชอบดิ เข้ามาดิกอดฉันดิ Only me come and take me
โอ้ยโหมุมกล้องแบบส่งมากเป็นการเล่นกับมุมกล้องที่แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงแต่ถ้าคนที่ดูที่หน้า stage ก็คงรู้สึกแปลกๆนิดนึงอะมี backup ด้วยพอมี backup แล้วดูเต็มขึ้นนิดนึง
Love me, love me, love me, love me, yeah.
อืม
Love me, love me.
คุณไดไอซ์ลงเยอะมากเลยโอเคมีแอบเหนื่อยมีแอบเหนื่อย
Violet Wink ครับปรบมือ
โอเค
สดใสอย่างที่บอกไว้
วันนี้ก็คือสด
ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Violet Wink ผมว่าผมไม่ฟังกรรมการคอมเมนต์ละกันส่วนตัวผมรู้สึกว่าเออก็โอเคนะแล้วปกติอะ Violet Wink อะจะเป็นเพลงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยแล้วก็แต่อันเนี้ยเป็นแนวน่ารักก็เปลี่ยนลุคไปอีกแบบนึงแล้วก็ดู ดู ดูน่ารัก เออ ดูน่ารัก เพลงก็ส่งนะ กับความ ที่แบบทำนองน่ารักน่ารัก แต่ส่วนการเต้น เออ มีจังหวะพลาด นิดนึงแบบบางทีนั่งลงไม่ทัน เตะไม่พร้อมกัน แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของการแสดง ผมเข้าใจว่าเวลาในการซ้อมอาจจะไม่เยอะเท่าเพลงก่อนๆหน้านี้นะ ก็สำหรับ Violet Wink ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดไปดูวงอื่นต่อว่าเป็นยังไง โอเคนะ ไป เดี๋ยว tossagirls แสดงแล้วนะ โอเค เราไปดูกัน มาแล้ว รอดู รอดูว่า tossagirls เป็นไง คนชอบเยอะมาก อุ๊ย ฉากสวยมาก เอ่อ stage ย่อย
ที่อยากชนะก็ต้องพยายามที่ยากที่เย็นเท่าไร
อุ๊ยเปิดด้วยน้องสบาย
ถูกกีดขวางทางด้วยขวากน้ำยังไงก็ไม่ท้อใจเมื่อไรืที่ล้มต้องไว้ลุกทันทีแค่นี้เลยจะไม่ตายบอกตัวเอง
เดี๋ยวนะ อ๋อมี backstage เลื่อน อ ม present ดีนะ มีการแบบตัดช็อตแบบบังคนอื่นอะไรเงี้ย อ่า โอเคเข้าทัน
ว่าอย่ายอมแพ้
โอ้ เสียง เดี๋ยวรอดูน้องสบายเลยว่าจะวากไหมรอบเนี้ย อืม ยังคงคอนเซปต์ความดุดันเหมือนเดิม โอ้ ไดไอทำเราอีกแล้ว โอ้ย หมุนหัวอีกแล้ว มีจังหวะเหลื่อมกันนิดหน่อยนะ ผมรู้สึก
มาพิสูจน์ใจไปได้แค่ไหนไม่ได้อยากเธอประลองกับใครใจที่กล้าพอรอจนแกร่งจริงคงต้องตัดสินกันที่เวลา
น้องคนนี้เปลี่ยนลุคด้วย ตอนแรกจะแบบ เป็น เขาเรียกอะไรหน้าม้าไหม ผมก็เรียกไม่ถูกเป็นแบบเหมือนเหมือนหน้าม้า พี่น้องคนนี้ไม่มาจุกละ โอ้ยชี้ขา สบายไอ้วาอีกแล้ว เดือดโย เพลงเหรอ อืม อืม เดี๋ยวรอดูก่อนว่า ฮุกเป็นไง
T S G Just the girls in the house, uh.
เฮ้ย เปลี่ยนบีท
Are you ready? เอ๊ะเอ๊ะ Let's get it ไม่ว่าต้องล้มอีกสักกี่ครั้ง อีกกี่ทีก็ยังได้
เบรกเป็นแบบบีทอื่นนิดหน่อยแล้วก็กลับมาเรา
คุณคิดว่ากลัวจะไม่กล้ามั้ง แต่อีกกี่ครั้งก็ยังคงทำได้มันนานจะชำนาญผิดหวังจะเชี่ยวชาญก็ยังเป็นตำนานชนะสิชนะสิ
แต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมดูผมรู้สึก drop ไปนิดนึงนะความรู้สึกผมอะ
ถ้าหัวใจเรานั้นกล้าพองั้นก็ขอให้ได้ก็ขอให้โดนขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวา ซ้ายขวาเซไปเซมาไม่หาเส้นชัย ไม่ตายไม่ตายเพราะว่าไม่ตายไม่ตาย
อืม
เอาจริงแล้วนะ
ยังไม่เห็นกิมมิคความเป็นไทยที่เป็นแบบของ เด่นของวงนี้นะ เดี๋ยวต้องรอดู
ถ้าอยากชนะก็ต้องพยายามจะยากจะเย็นเท่าไร
อ่ามี backstage
สู้กีดขวางทางด้วยความน้ำยังไงก็ไม่ท้อใจเมื่อไรที่ล้มท้องไว้ลุกทันทีแค่นี้เลยเธอไม่ตาย
โหสุดอะหัวฟูกันหมดอะ
บอกตัวเองว่าอย่ายอมแพ้ เพื่อชัยชนะเราต้องพยายามจะยากจะเย็นเท่าไร
มีความเหมือน idol ญี่ปุ่นนิดนึงนะจังหวะแบบพวกท่ายกมืออะไรเงี้ย
ถูกกีดขวางทางด้วยความน้ำยังไงก็ไม่ท้อใจเมื่อไรที่ล้ม
แต่ดุดุมาก
ท้องไว้ลุกทันทีแค่นี้เลยถ้าไม่ตายบอกตัวเองไม่นานฝันต้องเป็นจริง
wording ในเพลง
ตราบที่เรา
ยากนิดนึงอ่ะ
นั้นไม่
มันเลยดูไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่นะส่วนตัวของผมนะ
ยอมแพ้
แต่จังหวะท่อนลากยาวอ่ะชัด อืม ได้ความเป็นล็อกอยู่ผมโยกหัวแบบ ไม่รู้ตัว <laughs> อ่า โอ้ดูดูอยู่ดูอยู่ โอ้ เดือดมาก เป็นเพลงที่เดือดมาก แต่ว่าเสียกิมมิค ความเป็นไทย มีแค่ตัวฉากที่มาตอนแรกผมเข้าใจว่าตรงนั้นมันจะมีอะไร มากกว่านี้นะ แล้วก็กิมมิคความเป็นไทยผมรู้สึกว่า มันหายไป แต่เรื่องร้องอ่ะโหดมาก ส่วนการเต้นอ่ะ เอ่อผมดู ก็มีจังหวะหลุดนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติของการแสดงนะครับ แล้วก็ความพร้อมก็ก็แน่นแน่นแน่นมาก ผมมีความรู้สึกว่าส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันแน่นกว่า Violet Wink นิดนึง แต่สไตล์เพลงอะคนละสไตล์เลย อันนี้เดือดมาก มันมาก สำหรับผมสำหรับวง tossagirls ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้ดูดูว่าวง Fever ตัวเต็งจะเป็นยังไงที่เขาลือกัน โอเค เดี๋ยวรอดู โอเคครับ เหลือวงสุดท้ายแล้วอีกวงหนึ่ง Fever เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง โอเค มาเดี๋ยวผมเข้าในรายการก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทัน เพลงใหม่ชื่อซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงคลัตนะ
ฟ้า เปลี่ยนไปเมื่อไร
อ๋อ มาถึงก็มี backstage ยืนเลย
โลกทั้งใบ ไม่เหมือนดังเช่นเคยและฉั
ก็เปิดตัวได้น่าสนใจนะ
นเปลี่ย
เปิดจาก
นไปเมื่อไหร
มูดเบาๆก่อน ความรู้สึกผมนะ
พอสักที หยุดหลอกตัวเองแบบนี้
ทำไมรู้สึกเหมือนเพลงเจ้าหญิงยังไงไม่รู้ อ่า เอ้ย คราวนี้มาครบ ครบไหม น่าจะครบแหละ อืม ด้วยความที่คนเยอะอะเนาะ นวลภาพมันจะนวลๆนิดนึงแต่ผมคิดว่าพร้อมอยู่นะ เนี่ย อ่า นิดนึง แต่ท่าเท่อะ ถ้าคนชอบสไตล์เท่ๆก็น่าจะชอบวงนี้แหละ
ไม่อยากจะยอมรับเลย ว่าคนที่ฉันเคยเคยจะมองข้ามไปตลอดมา อยู่ๆก็เกิดสนใจ
อ่า
อยากให้
จะดูว่ารอบนี้ซูจะได้
เธอ ยืนอยู่ตรงนี้ให้อยู่ในสายตา
เต้นเยอะไหม
ก็ไม่รู้ว่าทำไม ทำยังไงก็ไม่หายฉันเหมือนจะป่วยมันลบไม่ออกมันนึกถึงเธออีก
นิ่งอยู่นะ
ต้องฝืนใจมาเท่าไหร่ ก็ยังแทบทนไม่ไหว อะไรมาดลใจให้ฉันไม่อาจเลิกคิดถึงเธอ
อ่า เน้นดูเน้นช่วงล่างเยอะมากเลยนะ แบบใช้ขาอะไรเงี้ย อืม
เมื่อก่อนก็เคยคิดเอง ว่าไม่มีใครมาทำให้ใจของฉันต้องหวั่นได้ ยิ่งเป็นใจยิ่งมั่นใจ
อื ม
แค่เธอไม่มีข้อไหนที่ฉันนั้น
ทำไมผมรู้สึกว่า
ก็ไม่รู้ว่าทำไม
ท่ามันไม่ค่อยแข็งแรง
ทำยังไงก็ไม่หาย
หมายถึงเหมือนไม่ได้ใส่แรงแบบเบรกไม่อยู่อ่ะ
ฉันเหมือนจะป่วยมันลบไม่ออกมันนึกถึงเธออีก ก็ฝืนใจมาเท่าไหร่
อันนี้ส่วนตัวนะ
ก็ยังแทบทนไม่ไหว อะไรมาดลใจให้ฉันไม่อาจเลิกคิดถึงเธอ
จังหวะโยกก็เหลื่อมๆกันนิดนึง
เช้าไปทั้งวันตอนดึกทุกวันหัวใจลอยไปที่ไหน ลอยไปที่ไหน
เพลงก็
บ้าบอหรือไง
น่ารักอยู่นะ
บ้าไปแล้วไงคิดถึงจนทนไม่ไหว
แต่เป็นสไตล์แบบ ชิลๆ ไม่ได้เชิงแบบน่ารักแบบหวานเท่าเพลงของ
มันแทบทนไม่ไหว
Violet Wing อ่า เอาแล้วเล่นกับพ็อป เอ่อ อ่า ใช้ทุกคนด้วย
เพลอมองตา
เอ้านึกว่าจบ
ในวันที่ฉันเจอความโดดเดี่ยวเธอเดิน ข้างฉันไม่พูดอะไรแต่ใจ ข้างใน ก็สงสัยทำไมมันรู้สึกแปลกกับฉันเกินรักเธอ
โชว์แอบดูดีอยู่นะผมว่า
ก็ไม่รู้ว่าทำไม ทำยังไงก็ไม่หายฉันเหมือนจะป่วยมันลบไม่ออกมันนึกถึงเธออีก ต้องฝืนใจมากเท่าไร ก็ยังแทบทนไม่ไหว อะไรมาดลใจให้ฉันไม่อาจเลิกคิดถึงเธอชอบไปทั้งวันตอนดึกทุกวันหัวใจลอยไปที่ไหน
เรื่องการร้องก็ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ
บอกเรื่องไงบอกแล้วไงคิดถึงเธอทนไม่ไหว มันแทบทนไม่ไหว
เหมือนเปิด backing track ป่ะ อันนี้ผมผมไม่รู้นะ ผมเดา ทำไมผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าตอนจบมันเหมือนจบไม่ลงอ่ะ จบแปลกๆ อันนี้ส่วนตัวนะ เออ Fever ด้วยความที่คนเยอะด้วยความพร้อมเพรียงก็อาจจะ ถ้ามีอะไรพลาดก็จะเห็นได้ชัด แล้วก็มีการใช้พ็อปเพิ่มมา ซึ่งซึ่งก็ เป็นเรื่องปกติที่มันจะทำให้ตรงได้ยาก แต่ว่าภาพรวมก็โอเคนะ เรื่องการร้องอาจจะสู้ tossagirls ไม่ได้ จังหวะเพลงผมรู้สึกว่า ของ tossagirls อ่ะ inner แรงที่สุดในสามวงสำหรับ Fever เนี่ย เออ ผมว่าภาพรวมอ่ะก็ ไม่ได้แย่นะ ก็โอเค แต่ถ้าถามผมว้าวไหม อาจจะว้าวแค่ช่วงเปิดตัวที่แบบมีการจัด position ที่แบบเออมีการต่อตัวขึ้นไปโดยที่มีbackstage แล้วก็มีที่ใช้พ็อปเออดูตื่นตาขึ้นนิดนึง แต่ว่า ความน่าสนใจด้วยตัวเพลงที่มันเป็นเพลงเรื่อยๆ ฟังสบายๆ มันอาจจะไม่ได้ดึงผมเข้าไปขนาดนั้น หรือเพราะผมดูแบบไม่ได้อยู่ในฮอลล์ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้า รวมๆอ่ะ ตอนนี้ในสามวงอ่ะผมชอบ tossagirls นะ เออ ผมมองรวมๆแล้ว tossagirls violet wink violet wink กับ fever ใกล้เคียงกันส่วนตัวนะ ผมอาจจะดูไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่ก็ของผมก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรารอมาลุ้นพร้อมกันว่าสุดท้ายเนี่ย ใครจะได้เป็นแชมป์ของรายการ LODI X Next Idol นะ โอเค เดี๋ยว เรามารอดูพร้อมกันว่าใครจะเป็นคนชนะ ส่วนตัวผมอะผมให้ tossagirls นะ อ่าโอเค เดี๋ยวรอดู โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ปิดโหวตไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าใครจะได้เป็นวง idol วงสุดท้ายที่ชนะการแข่งขัน LODI X Next Idol นะ มาเดี๋ยวผมเปิดคลิปก่อน
ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าวงไหนจะได้
โอเคเมื่อกี้เขาสัมภาษณ์ Violet Wing ไปนะ
รับชัยชนะไปนะคะ เราก็ยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน
น่ารักมากครับ โทสเกลครับ
แอบ แอบขนลุกเหมือนกันนะ
ค่ะก็ขอบคุณรายการนี้นะคะที่เปิดโอกาสใหม่ๆให้พวกเรานะคะ
แบบเอา idol มาชนกัน
รายการ LODI X Next Idol นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกวงเลยทั้ง ยี่สิบ วงที่ได้มาร่วมสนุกกันนะคะ ขอบคุณค่ายไวไลมิวสิกด้วยค่ะ
เดากันไหมผมว่า
ขอบคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณทาง B House Studio ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้โชว์นี้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ทศเกิลน่าจะชนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ
แต่ถ้า Violet Wink ช่นะผมก็หรือ
ขอบคุณตัวเอง คะ
Fever ชนะก็
เชิญ fever ครับ
โอ้โห เราแย่งขอบคุณไปหมดเลยแฮะ
ไม่แปลกใจนะเพราะว่าแต่ละวงก็
Yeah.
<laughs> ค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ขอขอบคุณรายการมากๆนะคะ
จะมีฐานแฟนคลับไม่เท่ากัน
ที่ให้ idol ทั้งยี่สิบ
โดยเฉพาะ Fever ฐานแฟนคลับเยอะมาก
วงได้มีโอกาสมาเอ่อโชว์ได้แสดงให้ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็ก็ขอฝากวงการ idol ไว้ด้วยแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่ผมว่าไม่ว่าใครจะได้
เป็นคำพูดที่ดีมากครับในการฝากวงการ idol ให้กับพวกเราได้เปิดใจ
สิ่งที่สำคัญคือ เหมือนรายการ The Rapper ครับพอมีมันก็จะบูมขึ้นมา
พี่ในฐานะพิธีกรและพี่เชื่อว่ามาสเตอร์ทุกๆคน
อันนี้มีมันก็จะเป็น
อาจจะไม่ใช่แฟนคลับ ของ idol มาก่อนแต่วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าน้องๆมีความสามารถจริงๆ
จุดเริ่มต้นของวงไอดอลหลายๆวงขึ้นมาอีกนะ
อันนี้ขอชื่นชมจากใจในฐานะพิธีกรนะครับ มาสเตอร์ครับ ความรู้สึกของพวกคุณมั่งที่ได้เห็นมาตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงวันนี้ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆนะครับเริ่มจาก
อืม เดี๋ยวผมอาจจะตัดนะเพื่อให้คลิปเราไม่ยาวเกินไป
ชายหนุ่มหนึ่งเดียวก่อนเลยครับ คุณกอล์ฟครับ
ครับผม
อาจจะตัดไปช่วงที่แบบ
ก็ได้เห็นน้องๆพัฒนามาเยอะมากครับตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็
แบบ ไอเนี้ยประกาศผลเลยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าอีกนานไหม
อ่ารู้สึกว่าภูมิใจครับที่ได้เห็นวงการ idol จะมีแบบว่าอ่าดวงดาวใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้วก็จะโลดแล่นต่อไปในวงการบันเทิงอย่างมีคุณภาพนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ พี่คริสครับเชิญครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพลังของน้องๆทั้งหมดที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ
ประกาศเลยได้ไหม <laughs> ข้ามพิธีกรไปเลย ไอ้ยข้ามกรรมการไปเลย
คือพลังของน้องๆทุกคนเนี่ยสำคัญกับพวกเราและคนดูมากๆ เพราะว่ามันทำให้พวกเราเนี่ยมีแรงที่อยากจะออกไปทำอะไรที่เรารักและอยากทำซึ่งสิ่งที่น้องทำเนี่ยทำให้พวกพี่รู้ว่าน้องรักในสิ่งที่น้องทำจริงๆ สิ่งที่คุณใช้ได้คือกำลังใจและอยากเห็นน้องเป็นศิลปินที่โด่งดังในอนาคตจริงๆค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย
ขอบคุณมากเลยครับพี่คริสครับ ขออีกสักท่านหนึ่งนะครับเชิญครูเงาะแล้วกันครับ
อ๋อแล้วก็ผมจะบอกว่า ใครที่
คือตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้สิ่งที่ครูครูรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ที่ดูอ่ะอย่าลืมไปดูคลิป
ไม่มีคำปลอบใจให้พวกหนูเลย
ทั้งหมดนะ ผมตัดมาเป็นส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
เพราะพวกหนูภูมิใจในทุกวินาทีที่หนูอยู่บนเวทีอยู่แล้ว
ก็ลองไปดูเองแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะเออ
ครูภูมิใจแทน ทุกวินาทีของหนูจริงๆอะลูก นับจากวันนี้ไปก็คือไปโดดเด่นไปโลดแล่น แล้ววันนี้ครูคือตัวแทนของอีกหนึ่งคนที่พี่กันบอกว่าเราครูไม่ได้ตามแบบเกิร์ลกรุ๊ปวันนี้ครูเข้าใจแล้วครูเข้าใจแฟนคลับเลยว่าทำไมเขาถึงตามพวกหนู หนูคือตัวแทนของคำว่าความหวังจริงๆว่ะนะทำสิ่งนี้สร้างความหวังให้ตัวเองและคนอื่นต่อไปนะลูกนะ
เฮ้ยครูเงาะพูดดีนะผมว่า
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครูเงาะนะครับ ขอบคุณมาสเตอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นจนวันนี้ครับ และตอนนี้ผลโหวตรวบรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะได้รู้กันสักทีว่าใครเป็นแชมป์ ผมขอผลโหวตครับ
อ่าผลโหวตมาแล้ว
นี่คือการตัดสินจากคะแนนโหวตจากคนไทยทั้งประเทศครับ
เขารวมคะแนนกันไงเร็วมากเลยอยากรู้มากเลย
เพื่อให้การประกาศผลครั้งนี้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ผมจะประกาศรายชื่อสองวงที่ได้คะแนนมากที่สุด
โอ้โห
นั่นแปลว่าสองวงที่ผมประกาศจะได้ลุ้นกันต่อว่าใครเป็นแชมป์ วงที่ผมไม่ได้ประกาศคือวงที่ได้อันดับสาม
แอบโหดอยู่นะทำร้ายจิตใจอ่ะประกาศทีเดียวคือรู้เลยดีกว่า
เข้าใจตรงกันนะครับ และวงที่มีคะแนนสูงสุดสองอันดับแรกคือ
เครียดอะเป็นใครใครก็เครียด
ลุ้นกันให้ดีนะครับ
อันนี้คืออะไรวงอื่นเหรอ
จะเป็นวงไหน
ให้สัญญาณเถอะครับ
สองในสามวงนี้
<laughs> โอ้
น้องๆหายใจกันได้นะครับตอนนี้เหมือนกลั้นหายใจกันอยู่เลยนะฮะสองวงนี้คือ fever และ tossagirls ครับ
อืม
ลุ้นกันต่อว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับ
จริงด้วย อ่า
ก่อนอื่นปรบมือให้กับ Violet Wink ก่อนเลยนะครับได้อันดับที่สามอย่างน่าภาคภูมิใจใน lodi X Next Idol
แต่เมื่อกี้ในช่องแชทคือแบบ ก่อนผมเข้ามาคือ แอล สอง แบบปื๊ดลงมาอย่างนี้เลย แอล สอง ปื๊ด
ที่เราได้เห็น
ลงมาแบบรัวเลย
อยู่บนเวทีนี้คือมิตรภาพระหว่างน้องๆ idol ทุกๆคนนะครับเอาละครับเชิญ
แต่ไวโอเลตวิงก็เก่งมากนะผมว่า
Violet Wink นะครับตรงนี้เลย Fever และ tossagirls กลางเวทีครับไม่วงใดก็วงหนึ่ง
ชนะแล้วได้อะไรไหม
ที่อยู่ตรงนี้จะได้เป็นแชมป์ของรายการ lodi X
อันเนี้ย มีไหมมีรางวัลไหมเหมือนไม่มีนะถ้าผมจำไม่ผิด
Next Idol ย้ำว่านี่คือการตัดสินจากคะแนนโหวตของคนไทยทั้งประเทศครับและแชมป์ของ lodi X Next Idol คือพูดให้ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นว่าคะแนนเฉียดฉิวมากครับในนาทีสุดท้ายก่อนปิดโหวต
เฮ้ย คะแนนเฉียดฉิวมากต้องประกาศไปเนี่ยว่ากี่โหวต
จากการซ้อมครับการ perform ตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงรอบ final การ
โอ้ เครียดแทน
perform ในวันนี้ส่งผลให้พวกเธอได้แชมป์
โอ้กว่าจะประกาศต้องรอสัญญาณ
คะแนนโหวตมากที่สุดนะครับเป็นอันดับที่หนึ่งเลย
น้ำตาแตกกันเป็นแถบ
ตอนนี้ในสตูดิโอและคนทางบ้านน่าจะลุ้นไปพร้อมๆกัน
ทำไมผมรู้สึกว่าพี่กันพูดไปเรื่อยอีกแล้ว
และเราจะรู้พร้อมๆกันเลยครับแชมป์ของ LODI X Next Idol คือวง Fever ครับ
Fever โอเค
ขอแสดงความยินดีด้วยกับวง Fever ครับ
Fever ชนะครับ
ตำแหน่งแชมป์ของ LODI X Next Idol ครับ เป็นของพวกคุณแล้วปรบมือ
เอ่อ <laughs> เออก็ต้องตามผลคะแนนที่เขาไอ้นี่แหละว่าโหวตมา ก็คนส่วนใหญ่ก็ชอบ Fever นะ ผมอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่แค่ชอบ tossagirls เฉยๆ
คะแนนโหวตจากคนไทยทั้งประเทศครับ
สำหรับการแสดงวันนี้นะ เออ
ชนะ tossagirls ไปอย่างเฉียดฉิวเลย
อืม โอเค ก็เดี๋ยวผมปิดคลิปไว้ประมาณนี้นะ ใครอยากดูตัวเต็ม
เราจะได้เห็นความประทับใจครับ
เออเดี๋ยวปิดเสียงกัน ใครอยากดูตัวเต็มนะครับ ก็ไปดูได้ใน เอ่อ ย้อนหลังของทาง Workpoint นะ ช่อง YouTube ก็น่าจะมี แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากทุกคนนะ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้นี้แล้วกัน แล้วก็ยังไงผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง prinandplai ไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนละกัน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามดูกันนะครับ โอเค บาย บ๊ายบาย บาย